เอาละครับ เทสก่อนส่งนะครับ โอเค ชุดนี้เป็นชุดคอยแยกอ ของลูกค้านะครับ เป็นรุ่น เป็นรถรุ่นเก่านะครับ หรือว่ารถโบราณนะครับ ก็สามารถ นำมาแปลงเป็นคอยแยกได้นะครับ ที่ว่าเป็น จานจ่ายลักษณะเป็น แม่เหล็กนะครับ แม่เหล็ก คดลวดแม่เหล็กก้อนเดียวหรือว่า บางรุ่นก็จะมีสองก้อนนะครับ แต่ว่าก็สามารถมาแปลงเป็นคอยแยกได้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาทำการเทสไฟนะครับ วิธีการเทสไฟของผมก็คือ นี่เลยนะครับ ยิงกับสว่าน เดี๋ยวมาชมกันนะครับ นี่เลยนะครับ พอเวลา เครื่องหมุน ไฟก็ออกมานะครับ ไฟโคตรแรงเลยนะครับ ก็สำหรับรถโบราณรถรุ่นเก่าก็สามารถมาแปลงเป็นคอยแยกได้นะครับผม อันนี้คือส่งงานได้เลยนะครับ